เรือ ได้เรือลำหนึ่งลอยมาตามน้ำดูสิ โอ้ ต้องลุ้นจับกันให้ดี ดูสิเรือ เบลเลอร์เบล่าเลยเรือพัด ลอยมาตามกระแสน้ำท่านผู้ชมดูสิ ไปแล้ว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  ลอยไปไหม นี่ <laughs> ไปแล้ว นี่ปล่อยไปแล้วไปซะเรือ ไปแข่งต่อไปลำน้ำมูลนู่น ปอปลากระโดด เพิ่มจำนวนเยอะแยะไปหมดดูสิ นู่นไปนู่นแล้วเรือ ไปตามน้ำแล้ว <laughs> ดูสิเริ่มกระโดดใส่บ้างแล้วเห็นไหมปลาไปติดอยู่ตรงนู้นเลยนะขวางลำอยู่ตรงนู้นในเรือ ติดกับน้ำต้นไม้ยไม้ยราบยักษ์นั่นน่ะเห็นไหม มันก็จะมาติดตรงแยงที่กั้นเอาไว้รองรับเวลามันกระโดดมามันก็จะเข้าแยงท่านผู้ชมอะไรลอยลงมาดำๆนั่นน่ะดูสิ มีอะไรลอยมาด้วยแล้วดูสิ ดำๆนั่นน่ะมันคืออะไรเนาะ นู่นไปแล้ว ยางรถ นู่นไหลไปแล้ว เอารุ่นอีกต่อไปท่านผู้ชมว่าจะเป็นประการใดดูสิ พี่เขาจะลงไปวานอีกแล้วนะเตรียมตัวลงไปแล้ว ลงลุ้นดูต่อไปเนาะ เห็นไหม มันกระโดดมันลงมาใส่ เป็นผงเลยเมื่อกี้น่ะ ไปแล้วไปแล้วลุ้นลุ้น ลุ้นต่อไป ฮึบ นี่ ฮึบ ดูสิ จะเป็นประการใดต้องมาลุ้นต่อไป มาดูสิ ว่าจะมาหรือไม่มา มาลุ้นกันต่อไปท่านผู้ชมพี่น้องจ๋า ระหว่างสองแห่เนี่ยอันไหนจะมานกว่ากัน <laughs> มาดูสิ มาลุ้นดูระหว่างสองแห่นี่ ใครจะมานกว่า มาดูสิ ต้องช่วยกันสองแรง อ่าอ่าดูสิ มาลุ้นต่อกัน ว่าจะเป็นประการใด <laughs> มาดูปลา อ่าต้องใช้แรงอีกสามคนนะตอนนี้ผู้ชมต้องใช้สามคน มาลุ้นกันดูสิว่าจะเป็นประการใดนะครับ ดูสิ อ่า มาลุ้นดูมาลุ้นดูลุ้นลุ้นลุ้นกัน มาลุ้นกัน ไม่ค่อยหมาน อืมเดี๋ยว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 นะโดดแล้วนะ นี่ปลาทั้งนั้นเลยดูสิ ปลาเป้งๆเลยปลาสดสด อืม สดสดจริงๆท่านผู้ชมดูสิ อืม ลุ้นอีกรอบสิจะได้ไหม นั่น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  เห็นไหมกระโดดมาแล้วล่ะ สดๆเลยท่านผู้ชม อืมดูเห็นไหมกระเดวกระเดวนั่นนะ โอ้ยปลาทั้งนั้นเลย อ่ามาลุ้นกันต่ออ่าไปแล้วมาลุ้นดู ลงไปแล้วท่านผู้ชมลงไปแล้ว นี่ ดูสิ ว่าจะเป็นประการใดมาลุ้นกันต่อไปเด้อ มาแล้ว นี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว นี่ปลา มาแล้วท่านผู้ชม อืมปลามาแล้ว อืม
เห็นใส่เลือดไปก็สิว่าเห็นบ่
ดูสิปลา อืม สดสดเลยเห็นไหมเนี่ย อืม ปลางามๆมากเลยนะ อืม ดูสิ อืมปลาตัวนึง เออนี่กระเดวกระเดวเลย นี่ไหนปลา อืม ปลาสดๆเลยขึ้น นี่ปลาทั้งเลย นี่ โอ้ ปลาสดๆจากน้ำ ดิ้นกระเดบกระเดบนั่นนั่นนั่น นี่เห็นไหม โอ้ยปลาเท่านั้นเลย ไม่น่ากลัวบาดมือ นี่ เห็นไหมปลา ทั้งนั้นเลยปลา นี่เห็นไหมเนี่ย อืม โอ้ยดูสิปลาท่านผู้ชม ปลาทั้งนั้นเลย เนี่ย ปลาสดๆจากทะเลเอ้ยจากจากแม่น้ำเลยดูสิ โอ้ยดู นี่เห็นไหม อืมดูสิ ปลาทั้งนั้นเลย เห็นไหม อืม โอ้ยปลาสดๆเลย อันนี้น่ากลัวอันตรายด้วยนี่คมด้วยนี่ เรียบร้อย หมดแล้ว นี่เห็นไหม ปลา สดๆ อืมเห็นไหมปลาเท่านั้นเลย สุดยอดเลย ไปล้างมือก่อน น้ำไหลแรงมากเลย นี่ดูสิ โอ้ยน้ำไหล ปลาก็เยอะน้ำก็ไหล แล้วก็ลงไปตักด้านล่างเลยนะพี่คนนั้นอ่ะเก่งมากเลย สุดยอดเลยดูสิเนี่ยท่านผู้ชมน้ำเท่านั้นแหละเนี่ยสะพาน โอ้บรรยากาศตัวนี้ มาแล้วได้ตัวหนึ่ง ได้เป็นถุงเลย ปลาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมสดๆเลยนั่นน่ะ เอ้านี่เห็นไหม เนี่ยไม่ปลาดูสิ โอ้ยปลาท่านผู้ชมจ๋าปลาสดๆทั้งนั้นเลยดูสิ เยี่ยมจริงๆโอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ